Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมตำนานมังกรหยก M นะครับผมสำหรับเกมตำนานมังกรหยก M นั้นนะครับ ก็ได้เปิด Open Beta เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะฮะ โดยตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนว Turn Based นะครับ ใครที่ชื่นชอบแนว Turn Based นะครับก็สามารถโหลดมาเล่นด้วยกันได้เลยนะฮะ และที่สำคัญครับตัวเกมนี้ก็ยังเป็นภาษาไทยทั้งหมดอีกด้วยนะ แล้วก็ดูหน้าจอหลักสิครับ มีอะไรให้ทำนี่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะวันแรกเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนะ แล้วก็ตัวละครในเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ มีทั้งระดับตำนาน มหากาพย์แล้วก็เทพนิยายนะฮะ แต่ว่าตัวไหนล่ะที่ควรมีติด ไอ ดี เอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำสิบตัวเก่งๆกันละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะฮะ จะขอไล่เรียงตั้งแต่ตัวระดับ top top ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับจิวจี้เยียกอยู่ในระดับตำนานนะครับ ใครที่จะรี ไอ ดี นะครับ ขอแนะนำให้รี ไอ ดี หาตัวนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับ skill ของเขานะครับก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวใส่ฝ่ายศัตรูนะฮะ สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงมากๆเลยนะ บวกกับ damage พลังภายในอีก ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็โจมตีแบบเจาะเกราะด้วยนะครับ ถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้นะครับ เขาก็จะฟื้นฟูเลือดตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงโคตรโกงเลยไหม skill ต่อมาครับ พลังกินใจ เมื่อฆ่าศัตรูได้แล้วนะครับ จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองเนี่ย หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้ และสามารถซ้อนทับกันได้ด้วยนะครับ skill พลังเก้าเอี้ยงงอใบครับ เมื่อเราโจมตีแบบใช้ skill นะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับตัวเองได้ด้วยนะฮะ สองร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ที่จะเพิ่มทักษะให้กับตัวเองได้ด้วย ห้าสิบ หน่วยนะครับ skill เพลงกระบี่ง้อใบครับ เมื่อเปิดสนามเนี่ย Active Skill นะครับ จะสร้าง damage สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของขีดจำกัดปริมาณเลือดให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยได้รับการควบคุมหนึ่งครั้งต่อเนื่องสามรอบด้วยกันนะครับ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าโจมตีเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงครับ แล้วก็เจาะเกราะด้วยฆ่าเป้าหมายได้ฟื้นฟูเลือดอีกต่างหาก จึงแนะนำตัวนี้เป็นอันดับแรกนะครับ ตัวที่สองครับเสี่ยวเจียวอยู่ในระดับตำนานนะครับ หลายคนเนี่ยฉันเชื่อว่ารีหาตัวนี้กันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถามว่าตัวนี้มันเก่งยังไงล่ะ เดี๋ยวมาดู skill ของเขากันเลยดีกว่าเนาะ จัดว่าเป็นเทพมหาฮิวเลยก็ว่าได้นะครับ ฮิวแรงมากสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มี damage ด้วยนะครับ skill ฝ่ามือร้อยบุปผาครับ โจมตีเดี่ยว สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามสิบหก ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะให้ฝ่ายเราได้ด้วยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง หน่วยนะครับ ต่อเนื่อง สาม รอบด้วยกัน แล้วก็ฮิวให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดสิบหก ของพลังโจมตีนะครับ skill โซ่ตรวนเหล็กดำครับ เมื่อฝ่ายเราตายนะครับ จะเพิ่มโทสะให้กับตัวเองนะครับ สามสิบจุดสอง หน่วย skill เคล็ดวิชาไฟศักดิ์สิทธิ์ครับ เมื่อเปิดสนามเนี่ยจะเพิ่มเกราะให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ สี่ร้ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด หน่วยต่อเนื่อง สิบ รอบด้วยกันนะครับ skill คุ้มครองด้วยใจครับเมื่อเริ่มในแต่ละรอบนะครับจะเสริมพลังฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องให้กับฝ่ายเราที่มีปริมาณเลือดที่ต่ำที่สุดนะครับโดยแต่ละรอบนั้นนะครับจะฟื้นฟูปริมาณเลือดเนี่ย สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับ ยี่สิบหก ของพลังโจมตีนะครับต่อเนื่อง สอง รอบด้วยกันใครที่มีตัวนี้ติดทีมอยู่นะครับปั้นได้ยาวๆเลยนะฮิวเทพมากนะครับตัวนี้ตัวที่สามครับเทียนจู๋ไต้ซือครับอยู่ในระดับตำนานซึ่งตัวนี้นะครับฉันได้มาแล้วแล้วก็ทดลองใช้มากับตัวเองนะครับแล้วก็ ไอ ดี หายไปแล้วด้วยโอ้โห สุดยอดเลยถ้าใครมีตัวนี้อยู่นะครับฉันขอบอกเลยว่าทีมเราเนี่ยจะโคตรถึกเลยนะครับเพราะว่าอะไร skill หัดรักษาเมตตาครับสร้าง damage พลังภายใน สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามสิบหก ของพลังโจมตีนะโดยจะโจมตีตัวเดียวนะครับพร้อมกับเสริมโล่ดูดซับ damage นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ บวก สี่สิบแปด ของพลังโจมตีให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับก็คือสร้างโล่ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับซึ่งโล่นั้นนะครับฉันขอบอกว่าหนามากนะ skill ไห่ถังเจ็ดใจครับเมื่อโจมตีด้วย skill นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเกราะด้วยนะครับ สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะต่อเนื่องจนจบการต่อสู้นะครับซึ่งสามารถซ้อนทับกันได้ด้วย skill น้ำค้างแต้มกินหยางครับเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาส สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage พลังภายในนะครับ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกกับ สามสิบ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูแถวหน้านะครับ skill ชุบชีวิตครับเมื่อถูกโจมตีนะครับมีโอกาส สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายมึนงงได้ด้วยต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับหลังจากนั้นก็จะฮิวเลือดให้กับตัวเองได้อีกนะครับตัวนี้ฉันขอบอกเลยว่าเก่งมากนะครับตัวต่อมาครับคูชูกีครับอยู่ในระดับตำนาน skill เพลงกระบี่ชวนจินครับสร้าง damage พลังภายนอกนะครับ หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดสิบสอง ของพลังโจมตีนะครับให้กับฝ่ายศัตรูหากศัตรูนะครับที่เป็นอาชีพสายกระบี่หรือสายปานเนี่ยก็จะสร้าง damage เข้าไปอีกนะครับ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ การใช้ตัวนี้นะครับง่ายๆเลยถ้าศัตรูเนี่ยอยู่ในสายกระบี่หรือสายปราณนะครับจะโดน damage หนักเข้าไปอีกนะครับ skill เคล็ดวิชาชวนจินครับเมื่อฆ่าเป้าหมายได้แล้วนะครับหากศัตรูเนี่ยเป็นอาชีพสายกระบี่หรือสายปราณนะครับจะสร้าง damage พลังภายนอก สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก สี่สิบสอง ของพลังโจมตีนะครับให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ skill ห่านป่าทองครับเมื่อเราโจมตีนะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งได้ด้วยนะครับต่อเนื่องหนึ่งรอบด้วยกัน skill พลังฟ้ากำเนิดครับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับมีโอกาส สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการ stun ได้ด้วยต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับใครที่มีตัวนี้อยู่ก็สามารถปั้นยาวๆได้เลยนะตัวที่ห้าครับเบ้เง็กครับอยู่ในระดับตำนานตัวนี้ก็จัดว่าโหดใช้ได้เลยทีเดียวครับรู้สึกว่าฉันเคยใช้ในโค้ด beta ด้วยนะ skill เพลงกระบี่ชวนจินครับสร้าง damage พลังภายนอกนะฮะ สอง ร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก ยี่สิบสี่ ของพลังโจมตีให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage skill ให้กับตัวเองนะครับ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับ skill เคล็ดวิชาช่วนจินครับ เมื่อโจมตีเนี่ยจะรักษาเลือด สี่สิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ skill พลังห่านป่าทองครับ เมื่อเปิดสนามต่อสู้นั้นนะฮะ จะสร้าง damage พลังภายนอก โดยจะโจมตีใส่ศัตรูแถวหน้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ บวก สี่สิบ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ skill พลังฟ้ากำเนิดครับ เมื่อเปิดสนามต่อสู้นะครับ ลดเกราะของตัวเองนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบ เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบด้วยกันนะครับ คือตัวนี้เนี่ยการโจมตีของเขาอ่ะมันจะเป็นโจมตีหมู่แล้วก็ฮิวเลือดให้กับฝ่ายเราได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่หกครับ เอี๊ยคังครับ อยู่ในระดับตำนาน ตัวนี้ได้ทดลองใช้มากับตัวเองแล้วนะครับ damage เดี่ยวแรงมากเลยนะ skill กรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิมนะครับ สร้าง damage พลังภายนอกให้กับศัตรูคนเดียวนะครับ หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดสิบสอง ของพลังโจมตีนะครับ โคตรแรงเลยนะครับ skill พลังห่านป่าทองครับ เมื่อโจมตีเนี่ยจะสามารถฮิวเลือดได้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ skill เพลงกระบี่ช่วนจินครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เลือดของตัวเองลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และ skill คำสาปหยินหยางครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับโจมตีเดี่ยวแรงจัด แล้วก็ฮิวเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วแถมนะครับยิ่งเลือดของตัวเองเนี่ยลดลงเท่าไหร่นะครับ พลังโจมตีก็จะยิ่งมากขึ้น ตัวที่เจ็ดครับ แม่ชีมิกจ้ออยู่ในระดับตำนานนะครับ skill แสงธรรมส่องครับ สร้าง damage ให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก damage พลังภายนอก หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีโอกาส สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดพิษได้ด้วย โดยแต่ละรอบนั้นนะครับ ศัตรูเนี่ยจะโดน damage จากพิษนะครับ สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม รอบด้วยกัน ยังไม่พอฮะ มีโอกาส สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับเจ็บภายในอีกด้วย โดยแต่ละรอบนั้นนะครับ จะถูก damage โจมตีเนี่ย สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม รอบ แล้วก็มีโอกาส สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ทำให้เป้าหมายได้รับเจ็บภายนอกอีก โดยแต่ละรอบนั้นนะครับ จะถูก damage โจมตี สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม รอบด้วยกันนะครับ skill กระบี่คู่ดับศูนย์นะครับ เมื่อโจมตีด้วย skill นะครับ จะมีโอกาส สี่สิบแป ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับติดพิษ โดยแต่ละรอบนั้นนะครับศัตรูจะได้รับ damage จากการติดพิษนะครับ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับ skill พลังเก้าเอี้ยงงอใบครับเมื่อเราโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส สี่สิบแปดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับได้รับเจ็บภายในโดยแต่ละรอบนั้นนะฮะจะถูก damage โจมตี หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับ skill ฝ่ามือหิมะบินทะลวงเมคาครับเมื่อโจมตีแบบธรรมดานะครับจะมีโอกาส สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับได้รับเจ็บภายนอกโดยแต่ละรอบนั้นนะครับจะถูก damage เนี่ย หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับฉันขอบอกเลยว่าถ้าเกิดจะใช้ตัวนี้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแนะนำให้ไปเล่นทีมพิษเดี๋ยวคลิปหน้านะครับฉันจะแนะนำทีมพิษให้ดูคร่าวๆกันละกันนะตัวที่แปดครับกงซุนเล็กงักครับอยู่ในระดับตำนาน skill ค่ายตะข่ายจับปลานะครับจะสร้าง damage พลังภายในโดยจะโจมตีใส่ศัตรูทั้งกลุ่มเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบสี่ ของพลังโจมตีนะครับและยังมีโอกาส ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถผูกมัดเป้าหมายได้ด้วยต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับสำหรับผูกมัดตรงนี้นะครับมันน่าจะมีความหมายว่าลดอัตราหลบหลีกก็เป็นได้นะ skill นุ่มนวลดั่งสายน้ำครับเมื่อโจมตีโดยปกตินะครับจะมีโอกาส สิบแปดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage พลังภายในนะครับ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า ของพลังโจมตีให้กับศัตรูแถวหน้านะครับและผูกมัดเป้าหมายต่อเนื่องสองรอบด้วยกัน skill เคล็ดวิชาไร้ลักครับเมื่อฝ่ายเราโจมตีติด critical นะครับจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบด้วยกันนะครับและ skill ฝ่ามือกูหงนะครับเมื่อศัตรูตายนะครับจะเพิ่ม critical ให้กับตัวเองได้ด้วย หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบด้วยกันนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับสร้าง damage หมู่ได้แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยลดการหลบหลีกได้ด้วยนะครับอีกทั้งยังมีเพิ่ม damage ให้กับตัวเองกับเพิ่ม critical ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับตัวที่เก้าครับพญามังกรเสื้อม่วงนะครับอยู่ในระดับตำนานตัวนี้ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่เอาไปเล่นทีมพิษได้ดีเลยทีเดียวนะครับ skill ฝ่ามือเทพแสงจันทร์ครับสร้าง damage พลังภายใน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวก เก้าสิบหก ของพลังโจมตีนะครับให้กับศัตรูตัวเดียวนะหากฆ่าเป้าหมายได้แล้วนะครับจะเพิ่มโทสะให้กับตัวเองได้ด้วยห้าสิบหน่วยนะครับ skill นางฟ้าโปรยดอกไม้นะฮะเมื่อโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage ด้วยพิษนะครับ หกสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูนะครับต่อเนื่องสองรอบด้วยกันและทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนิ่งเงียบได้ด้วยต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ skill เข็มปลิดชีพนะครับเมื่อเราถูกโจมตีแบบปกตินะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง damage พลังภายในนะครับ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใส่ฝ่ายศัตรูแถวหน้านะครับ skill สาวงามอันดับหนึ่งนะครับเปิดสนามมาปุ๊บนะครับก็จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองทันทีนะครับ หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่เราได้รับได้อีกด้วยนะครับ เจ็ด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับฉันขอแนะนำว่าถ้าเล่นตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับต้องทีมพิษถึงจะโหดและตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สิบอึ้งย้งครับอยู่ในระดับตำนาน skill เพลงไม้เท้าตีสุนัขครับสร้าง damage พลังภายนอกนะครับโดยจะโจมตีใส่ศัตรูเดี่ยวและตัวข้างๆของศัตรูเนี่ยก็โดนด้วยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก สามสิบ ของพลังโจมตีนะครับและมีโอกาส ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดฟอสซิลต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับแต่ฟอสซิลตรงนี้เนี่ยฉันก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่แล้วนะใครที่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกฉันได้นะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะฮะ skill หนามแทงอกครับเมื่อเปิดสนามการต่อสู้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝ่ายเราทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสอง หน่วยต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลยนะครับ skill จู่โจมสุดแรงครับเมื่อโจมตีแบบปกตินะครับจะมีโอกาส ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติด stun ได้ด้วยต่อเนื่องหนึ่งรอบด้วยกัน skill เพลงกระบี่คุยหยกครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง หน่วยครับตัวนี้นะครับมีดีที่โจมตีศัตรูไม่ใช่โจมตีแบบธรรมดานะครับมันจะโจมตีในรูปแบบกระจายอ่ะนะฮะแล้วแถมยังมี buff พลังโจมตีให้กับฝ่ายเราได้อีกด้วยนะแถมยังมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้อีกต่างหากถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าปั้นมากๆเลยนะครับเบื้องต้นนะครับฉันก็ขอแนะนำสิบตัวนี้ก่อนกันละกันนะครับขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับเกมนี้นะฮะ tier list ไม่มีประโยชน์เลยครับมันอยู่ที่เราจัดทีมเท่านั้นนะเวลาได้ตัวอะไรมาใหม่นะครับพยายามเข้าไปอ่าน skill ของเขานะครับเราจะได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะจัดทีมยังไงดีนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทีมเราเนี่ย combo ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับตัวแดงเนี่ยใครที่ได้เก่งทุกตัวครับอยู่ที่เราจัดทีมอีกแหละส่วนสำหรับตัวทองนะครับเราก็ต้องเลือกหน่อยนะครับโดยการเข้าไปดู skill ของเขานะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างส่วนการจัดทีมสายพิษนะครับจะมีตัวอะไรมั่งนั้นติดตามได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้รักเก่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปละ